ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าตุ้ยกระปี๋ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเมืองเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยย่างไปเมืองว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดมื้อนี้เป็นจั่งใดเนี่ยพาย่างไปเมืองว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดค่ะ เอ่อมื้อนี้วันอังคารเนาะพ่อแม่พี่น้องวันอังคารเฮ้ยวันวันพุธเออ วันพุธสิมีคนสิมีคนอั่นมาเที่ยวชมหลายบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องสิมีคนมาเที่ยวมาชมหลายบ่เออ นี่นี่อันวัดวัดมีสองสองข้างสองด้านเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวัดนี่มีสองข้างสองด้านค่ะ อันนี้อีกด้านหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้อีกด้านหนึ่งอันนี้อีกด้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยอืมวัดมีสองวัดมีสองข้างสองทางพ่อแม่พี่น้องค่ะวัดมีสองข้างสองทางพ่อแม่พี่น้องค่ะค่ะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็น อ่า นี่อันนี้โบสถ์เนาะโบสถ์โบสถ์พ่อแม่พี่น้อง นี่ เป็นโบสถ์พ่อแม่พี่น้องโบสถ์อ่าไม้ตะเคียนทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ะมื้อนี้ก็สิมีคนมากราบมาไหว้แบบประปรายเนาะพ่อแม่พี่น้อง นักเรียนนักศึกษาเพิ่นก็ได้มา
กูสิโยนใส่อันนั้น
ค่ะ ค่ะนี่นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะแล้ววันนี้ก็คือแบบเป็นบ่อนเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเป็นบ่อนเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยเออเพิ่นคือบ่เอาน้ำมาใส่พ่อแม่พี่น้องอือทุกเที่ยวเพิ่นสิเอาน้ำมาใส่เด้พ่อแม่พี่น้องค่ะพุ่นสาบัว เออ บัวก็อัน ดอกหมดแล้วหมดดอกดอกบ่ทันได้แตกพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสาบัว ดอกบัวบ่ทันได้แตกบ่ทันได้อันออกยอดอยู่พ่อแม่พี่น้อง เป็นบัวฉัตรพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยบัวฉัตรค่ะ นี่ อันนี้เนเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนเงินก็คือคนก็มาอันขอโชคขอลาภกับอันกุมารทอง เนเงินนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเออ คนมาขอโชคขอลาภอันนี้ก็สิเป็นหอไอ้นี่ อันกึ่งกุฏิกึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนี่นี่เป็นกุฏิกึ่งเฉลิมชัยค่ะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ มีเนเงินกระเป๋าทองเนาะอยู่ข้างๆนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ แล้วก็อันอยู่ด้านข้างนี่รอบนี่ก็สิเป็นเอ่อไอ้นั่นพ่อแม่พี่น้องเป็นพระอาจารย์ทุกองค์ทุกท่าน พระเกจิอาจารย์ที่อ่ามีชื่อเสียงโด่งดังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทุกองค์ทุกท่านเป็นอ่ารูปหล่อรูปเหมือนเพิ่นเนาะร้อยร้อยกว่าอันองค์ร้อยกว่าท่านพ่อแม่พี่น้องอยู่นี่ค่ะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดหิวน้ำหิวท่ามาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมีน้ำแจกป้าตุ้ยกะปีก็สิมาอ่าเอาน้ำขอน้ำแจกเพิ่นจักสองขวดพ่อแม่พี่น้องป้ากับลุงพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยป้ากับลุงสองขวด นี่พ่อแม่พี่น้องนี่พ่อแม่พี่น้องสองขวดสองขวด นี่ป้ากับลุงพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยป้ากับลุงเนาะค่ะ นี่ก็มีคนมาไหว้มานั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่อันไอ้พ่อปู่พ่อปู่เวสสุวรรณเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อปู่เวสสุวรรณ